สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ขอนำเสนอ การสาธิตการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อเช้าอากาศหนาวไหม ทำไมมันหนาวหน้าร้อนสาระการประกอบอาชีพนะครับ รายวิชาช่องทางการพัฒนาอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องของการงานอาชีพนะครับ สอนโดยใครครับ คุณครูอะไร โอ้โหปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้คุณครูรกรธรรมศิริ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องของความสำคัญ และความจำเป็นในการพัฒนาอาชีพนะครับจำได้ไหมว่า อุบัติเหตุเนี่ย ใครจะให้คำนิยามหรือให้ความหมายของมันหน่อยว่าอุบัติเหตุมันคืออะไร การน้ำท่วมภาคเหนือเกิดอะไรครับ ดินถล่ม I want to be นะครับ ฉันคือใคร ฉันคือยูทูบเบอร์ ฉันคือใคร ฉันคือพนักงานสอบสวนของ พ่อครัวแม่ครัว เชิญรวมตัวกันทางนี้จ้ะ นี่คือสัญลักษณ์แสดงความพร้อมว่า Are you ready? จะสำคัญในการสร้างรายได้นะครับ และช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในสังคม ซึ่งมีผลต่อการเจริญเติบโตในสังคม นะ เข้าที่เตรียมความพร้อมนะครับ ระวังไป โอ้โห ทำไมเราต้องมีอาชีพครับทำไมเราต้องประกอบอาชีพใครจะให้ บอกครูได้บ้างทำไมเราต้องมีอาชีพพี่ลีเชิญ
สร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัว
สร้างรายได้กับตัวเองปรบมือให้พี่หน่อยถ้าเรามีอาชีพมีรายได้เราก็สามารถเราดูแลพ่อแม่เราได้ถูกไหมเป็นการทำหน้าที่ของเราอย่างเห็นไหม อบต.หรือเทศบาลเก็บภาษีป้ายภาษีโรงเรียนไปพัฒนาทำสวนสาธารณะให้เราได้ออกกำลังกายคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นไหมถ้าในชุมชนเรามีสวนสาธารณะ กลุ่มที่2ได้หัวเรื่องแล้วครับแต่แขนงออกเลยลูก แต่กิ่งก้านออกไปเลยไม่ควรลำดับที่1ลำดับที่2ได้แก่ ยูทูบเบอร์มา
แข่งขันทางการตลาดสูงจึงเกิดการรวมกลุ่ม การค้า
ผลไม้ 2. การเลี้ยง สัตว์ เพื่อช่วยเหลือของสังคม ในการทำนาและ ที่สำคัญในชุมชน 1. อาชีพเกษตรกรรม การเพาะปลูก เช่น ปลูกอ้อย ข้าวยางพารา
เล่าให้เพื่อนฟัง
ที่สมมติว่าเพื่อสุขภาพไม่เอาหนังนี่ไม่เอานะหนังต้องมาหนังต้องมาแต่นี่ค่ะจะชี้เป้าข้าวมันไก่20 บาทค่ะ
มันน้อยหรือเปล่าคุณดี
ไม่ลองดูสิว่ามันน้อยไม่น้อยต้องบอกเลยว่าไปซื้อนี่กินแล้วก็อิ่มอยู่เหมือนกัน
กล่องละ20 บาท นะครับ 6,000 เห็นไหม แสดงว่าคนผู้บริโภคเขาดูเรื่องของอะไรเรื่องของความ อะไรครับทำไมคนทำไมขาย20 บาทเขามองเรื่องของความอะไรครับ ความเหมาะสมความคุ้มค่า ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
สอนวัฏจักร เสาะหาความรู้ 5E บูรณาการร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบ มีส่วนร่วมที่อื่นเนี่ยจะไม่ได้เนี่ยคือเอา active learning คือเอาวิธีสอนต่างๆเข้ามานะเอาเข้ามาร่วมนะคะไม่ใช่ไอ้นักเรียนมาหยิบตรงนี้มาเอาตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแจกนะคะแต่ทุกอย่างมันรวมอยู่นี้แล้วนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคือเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะแล้วเราก็ไม่ได้เดินวุ่นวายเลยก็คือเราก็ที่ให้เราตอบอะเอามาสอนคือบางอย่างอะสนมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้มันเสียสำเนียงภาษาอังกฤษดีมากนะคะแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เรื่องของข้าวมันไก่นี่ก็โอเคนะคะก็คือเอาส่วนที่เป็นอาชีพเนาะเอาเข้ามาแล้วก็ให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ นางสาวชันทลักษณ์ศรีผา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างวีระวงศ์ คณะครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างวีระวงศ์ อำนวยการผลิตโดย นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่ร้อยตรีกีรติกุลบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ดร.นพเก้าวรรณสิริ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นางสาวเนตรนภาคำวงนักจัดการงานทั่วไป กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ตัดต่อคลิปโดย นางสาวโชษิตาทองสิงห์ นักวิชาการศึกษากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา